อัปเดตนะคะข่าวข่าวแล้วก็ความเคลื่อนไหวนะคะเกี่ยวกับน้องลิซ่าค่ะเรียกว่าตำนานนะคะยังลุกขึ้นมาเต้นค่ะเอ็นดูเพลง Money ของน้องลิซ่าหนักมากนะคะล่าสุดค่ะตำนาน Dancing Queen นะคะยุค เก้าสิบ ของเมืองไทยค่ะอย่างคุณคริสติน่าอากีล่านะคะก็ได้หยิบเอาเพลง Money ของน้องลิซ่าค่ะออกมาโชว์สเต็ปแดนซ์กันด้วยนะคะเรียกว่านะคะเพลงก็เข้าตาค่ะถูกใจ queen ตัวแม่นั่นเองนะคะแม้ว่าความปังของเธอค่ะจะผ่านไปแล้วเนี่ยไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะแต่ก็กลับมาโชว์สเต็ปคราวนี้นะคะลีลาก็ไม่ธรรมดานะคะลิซ่านั้นปังมากจริงๆค่ะเข้าถึงทุกเพศทุกวัยเลยนะคะส่วนด้าน วาย จี ค่ะดูเหมือนว่าวันนี้ก็เพิ่งจะตื่นนะคะมา confirm ค่ะงานเพลงที่ลิซ่าค่ะไป collab ร่วมกันกับ ดี เจ Snake นะคะในเพลงที่ชื่อว่า เอส จี นะคะหรือนั่นก็คือ Sexy Girl นั่นเองนะคะซึ่งจะถูกปล่อยค่ะในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะโดยบอกเล่าค่ะว่า ดี เจ Snake เนี่ยก็เป็นที่รู้จักนะในด้านความนิยมแล้วก็ความสามารถทางด้านดนตรีมากๆนะคะทั้งคู่ค่ะเจอกันนะที่ แอล เอ ค่ะในคอนเสิร์ตนะคะเมื่อปีคศสองพันสิบเก้าค่ะและ ดี เจ Snake เองนะคะเขาก็มีความคาดหวังอย่างแรงกล้านะคะที่จะสร้างผลงานระดับโลกนะคะร่วมกันกับน้องลิซ่านั่นเองค่ะจบการรายงานนะคะแต่ก็เรียกว่าก็ยังดีค่ะในที่สุดแล้ว วาย จี ค่ะก็ออกมาประกาศนะคะยังเป็นทางการกับเขาสักทีนะคะส่วนด้านผลงานค่ะบน Spotify นะคะของน้องลิซ่าค่ะก็เรียกว่ายังแรงต่อเนื่องนะไม่มีแผ่วค่ะล่าสุดค่ะมีผู้ติดตามนะทะลุหนึ่งล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นว่าเร็วที่สุดนะคะในแบบศิลปินเดี่ยวนะคะฝ่ายหญิงอีกด้วยค่ะและนอกจากนั้นนะคะก็ยังเป็นค่ะ K-pop หญิงเดี่ยวนะคะที่มีผู้ฟังค่ะบน Spotify นะคะมากที่สุดในปัจจุบันอีกด้วยค่ะแถมก็ยังมีคนกดไลค์นะคะใน playlist ค่ะมากที่สุดนะคะในหมู่ของศิลปินเดี่ยวนะคะของ วาย จี อีกด้วยนะคะค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวเนาะต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะคะลิซ่าค่ะก็ยังเป็นที่ชื่นชอบนะคะของผู้คนค่ะทุกเพศทุกวัยจริงๆเลยนะคะแม้แต่อดีต Dancing Queen ของเมืองไทยค่ะก็ยังมา cover นะคะเต้นเพลง Money ของเธอกันเลยทีเดียวนะคะแอดก็เอาข่าวนะคะอัปเดตมาฝากค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า